สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับ ทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆ มีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตาม วันนี้ผมยืนอยู่ที่บึงหนองคาย บ้านสร้างประทายตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองหนองคายนะครับ ซึ่งทางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า ร่วมกับเทศบาลตำบลวัดธาตุได้จัดพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อบึงหนองคายนะครับ ซึ่งก็มีประชาชนชาวตำบลวัดธาตุทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงครับ
วันที่ สิบสอง ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ณ บึงหนองคาย บ้านสร้างประทาย ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย พลตรีธีรยุทธ์ จินหิรัญ ผู้บัญชาการสำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นประธานในพิธีบวงสรวงเจ้าปู่พญานาคแห่งบึงหนองคาย โดยมีนายปราโมทย์ สุขสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดธาตุ พร้อมส่วนราชการ ภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ตำบลวัดธาตุ ทั้ง สิบสี่ หมู่บ้าน เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง พันเอกณัฐวัฒน์ นินภูผาทวีโชติ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากล่าวว่า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย ได้รับมอบภารกิจในการขุดลอกบึงหนองคาย เนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อย ไร่ โดยดำเนินการในลักษณะเบิกจ่ายงบประมาณ แทนกรมทรัพยากรน้ำภาค สาม ซึ่งทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า ได้เข้าดำเนินการขุดลอกบึงหนองคาย ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานขุดลอกแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน พื้นที่รับประโยชน์จำนวน เก้าพันแปดร้อย ไร่ ซึ่งบึงหนองคายแห่งนี้นอกจากจะแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคแล้ว บึงหนองคายยังมีความสำคัญที่มีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ความคิดความเชื่อของชาวบ้านต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพสักการะนั่นก็คือ เจ้าพ่อองค์หลวงปู่แห่งบึงหนองคาย ซึ่งเชื่อว่าเป็นพญานาคที่ปกปักรักษาดูแลพื้นที่บึงหนองคาย เพื่อให้ชาวตำบลวัดธาตุดำรงชีวิตอย่างปกติสุข พร้อมทั้งทำให้การก่อสร้างขุดลอกบึงหนองคายสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ดังนั้นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า จึงได้จัดสร้างองค์หลวงปู่บึงหนองคายขึ้นณบึงหนองคายแห่งนี้ เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกปักรักษาชาวตำบลวัดธาตุชาวจังหวัดหนองคาย รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะหลั่งไหลมาพักผ่อนหย่อนใจณบึงหนองคาย ให้อยู่เย็นเป็นสุข ประชาชนมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ส่วนองค์หลวงปู่บึงหนองคายนั้นมีความสูงประมาณ สอง เมตร ขนาดความสูงจากฐานถึงยอดราว ห้า เมตร
สร้างประทายบ้านภู บ้านเมฆสร้างประทายบ้านภูน้องนาเมืองงามรู้เทพธานีธารา
รวมฟ้อนดีดก้อนวงวาดชาวตำบลวัดธาตุได้รำวันทา อย่าพ่อใหญ่ พ่อได้
เทวาทุกเราขาดขอไหวเทวาทุกเราย่อเอาก่อนใส่เก่าเหนือเกตเกสี ขอให้ได้ ให้ได้ดวงแก้วดวงมณีให้เป็นศักดิ์เป็นสี
ว่าที่ร้อยตรีดรสมพันธ์แสงคำเลิศนะคะเรียนเชิญคุณพ่อสมัยณหนองคายพร้อมภริยานะคะ
ครับก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพิธี บวงสรวงเจ้าปู่บึงหนองคายนะครับซึ่งจะเป็นที่
เรียนเชิญทางด้านส่วน
ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็น
ภาคเอกชนนะคะเรียนเชิญทางด้านคุณวิไลวรรณกนกศิลป์นะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บึงหนองคายตลอดไปนะครับซึ่งนายกปราโมทสุขสวัสดิ์นายกเทศมนตรี
ทางด้านคุณวรากรเจียนโสมศิลป์นะคะ
ตำบลวัดธาตุก็
ที่จะเป็นตัวแทนมอบในที่ที่สองนะคะ
จะพัฒนาบึงแห่งนี้ให้เป็นปอดแห่งใหม่ของ
เข้าประจำแถวเลยจะมีเจ้าที่ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้า
จังหวัดหนองคายต่อไปนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย
นำผ้าห่มไปให้กับ ท่านผู้ใหญ่ได้
Good News ทาง
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะส่วนราชการได้มอบให้กับ
YouTube Channel แล้วก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ
พี่น้องประชาชนต่อเลยนะครับนอกจากผ้าห่มแล้วก็จะมีอาหาร ก็จะมีอาหารกล่องมีผลไม้
วันนี้ผมมงคลกนิกาพร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
มีน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยช่วยเหลือประชาชนโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้านำรถ
แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับสวัสดีครับ